สวัสดีจ้า
นั่นนั่นเขาเป็นแขกนะ เขาเป็นแขกเขาเป็นแขกเรียกเราแล้ว
กำลังใจแม่นะกำลังใจแม่แม่หน่อย
เลยเนี่ย
เราเป็นเจ้าของบ้าน
ไหนแต่งตัวรอบ่
ต้องตัวรอบ่ลูกชายเปิด
บ่อัน
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับแม่
เอาอะไรมา
เอาแกนมาส่ง อ่าเห็นไหมพี่แต่ผู้หัก พี่แต่ผู้หักผู้หอม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หอมแก้มด้วยลูก
แม่แม่
มาเติมพลังให้แม่หน่อยดิ
เป็นอะไรแม่
เติมพลังให้แม่
แม่เป็นอะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่มาเติมพลังให้แม่แน่ เติมพลังให้แม่หน่อย
โอ้ตาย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 
เติมพลังให้แม่หน่อย เติมพลังให้แม่หน่อย
แล้วผ่านแม่ไปได้ไงเนี่ย
ลูกลูกยังไม่ได้อาบน้ำอยู่นะนะ
ของเราลูก
การแต่งตัวหล่อ
โอ้ยเวทีตั้งแล้วเด้อ
สวยสวย
บ้านพลังรักน้องมานะ แม่แม่พนารักเรา
เนี่ยแก้วเกี้ยวเอายังไม่ได้ใส่ละเนี่ย ซื้อมาใหม่เลยบอก
คือเพลง
ชายส่งยิ้มมาทางนี้หน่อยลูก
คือแรง
โอเคครับ แกนอยู่นี่ครับ แกนมาเที่ยวบ้านแล้วครับ
แม่ครัวบอกว่ามาอนอวนไม่ได้เลยแม่แม่พากันทำ
ครับพามาสองกับเขายุคขั้ว กับเขาไล่หลายพี่น้อง
ตื่นเต้นหลายตื่นเต้นหลาย
เปิดจังไรล่ะของอาปู
งานอย่างนี้นี่งานมันเปิด
เปิดยังไงอ่ะ
ใส่คลิปเดียว
ครับหอดบ้านละครับหอดบ้านละครับแม่แม่แม่ ขอบคุณแม่แม่นะครับทำเองเลย ทำเงียงนะแม่
ผัดหอมจ้ะ
แม่กล้าว่าหันยัง
เออเอาตอนนั้นละแม่
แต่ยางรอเหรียญ
คนใหญ่เราไปกินมาตุ๊กปิดคลิปปิดคลิปให้หน่อยได้ไหมลูกตามกดคลิป
ซอยเมียแล้วเนี่ยบามซอยเมียแล้วเนี่ย
ค่ะ
เก่งกันนะ
หนูมากับพ่อพ่อเลยลูกเหรอ โอแกนมากับพ่อพ่อเลยลูกเหรอ
จับรถละสิ
โอแกนแต่งตัวหล่อเลยลูกหนูนะ หนูไม่ชักคนอีกรอบเหรอ ไม่มาชักคนอีกรอบเหรอ
ปีที่กับไงอยู่ได้เหรอเนาะ
เปลี่ยนสูตรให้เพิ่น
ชุดแรกที่ยาตุ๊กนี่แหละนี่ราคาเท่าไหร่รู้ไหม เจ็ดร้อยนะคะ ชุดนี้ค่ะ
เออ
ไม่ใช่ธรรมดานะ
นี่แต่ผู้หอมแก้มมือคนละโอ้ย
เอาลิปสติก
เอาอะไร
เอาทานใช่ไหม
โอ้ยแม่ต้องเอาอะไรนี่มาเช็ดหน่อยนะเนี่ย แม่ไปเอาอะไรมาเช็ดเลย อาบน้ำหรือยังอะลูกหนูยังไม่ได้อาบน้ำเลยไม่รู้ไปเดินไหน
พอมันได้ใส่มาบุ
อาปูอยู่ไหนอ่ะ น่ารักมากเลยออกกันครับนี่นะลูกนี่เห็นไหมคะสวัสดีค่ะ
ชื่อ
จะไปเบิ่งเวทีบอลหรือตรงไหน
ไปยูบอกไปอาบน้ำตอนนั้น
จะติดไม่โผล่หรอลูกจะออกก็เนี่ยหนูเนี่ย ย่าหอมหนูเลย
ได้โฟกอยู่ว่ะ ได้โฟกว่ะ
เอาปกน้องนี่ลูกถึงเอาปกน้องถึง เม็ดเอามาจาก
ฮ่า
มาจาก จะหนูดูย่าย่าทำอะไร
เนี่ยมาซอยมาซอยย่า
เต็มเลยมาบ้านเราแล้วมาบ้านคนเราแล้ว บ้านเขาก่อนแล้ว พูดดิเปล่า พูดเป็นเปล่า
อืม
มาหันสาวงาม นี่ผักใส่ลาบนะ
ไม่หันไปถึงแล้วเลย
ลิปสติกใครเนาะติดแก้มหนู
นี่จะติดย่าโส
แล้วถูหอมหนูเหรอ
ใช่ทำรอย
หนูไปเดินไหนมาไม่รู้ดิตีนหนู
พอคนท่าแบบงานโส
เนี่ยจะเอาใส่พักลาบไหม
นี่ถ้าว่าใส่ตรงนี้ถุงเล็ก
จ้าใส่ตรงนั้น
อันนี้จะเอาหมูหั่นหมู
ผักนี้ก็มีด้วยนี่ผักนี้
ก็มีถึงกระปนเนาะ
แมนเดี๋ยวมาจากกรุงเทพ
ถ้าเราทำแล้วก็เวลามันสุกมันก็
สุกแล้วมันก็เป็น
เออ เดียวเอง
ต่างเวทีแล้ว
ตากขึ้นตากขึ้น เราจะลงคลิปลูกแคนมาถึงได้แล้วนะคะ
สีโอละเวแน่จักหน่อย
อ่ะ
เบอร์เอาวัดวางไว้ไปไป
เก็บ
สักอาทิตย์อ่ะ
ห้า
อัดให้ครบค่อยๆ
เอาไว้นู่นเลยค่ะให้เขาล้าง นี่ไง
ฮะ เลย เอาน้ำใส่ต้มมัน
ไอ้นี่เสร็จหรือยังอ่ะ ข้าวสุกหรือยังอ่ะ
ยังอีแม่บ่ทันหอขึ้นซ้ำ
ยังไงทำไมไม่กลับอ่ะมันขึ้นมันกลับได้แล้ว
กำลัง
โอ้ยเนาะหนึ่งเขากับเบิ้งได้ดิ
วันหนึ่งมันบ่ทันได้ขึ้นได้มาหัน
อันนี้ซิกได้มันมาหนูซิกบ่ได้ซิกบ่ได้ซิกบ่ได้
ซิกได้ ซิกว่าได้ได้มวย มวยสักซิกว่าได้
นี่ใช่ไร
บ่แม่นก้นหัวก้นหัวเด้ก้นหัวได้มวยหันได้
โอ้ย
ได้แล้ว
บ่
เป็นหยังคือบ่เบิ่งบ่เถอะ
ใครสิไปจ้า อุ้ยอุ้ยตัวนี้
ซิกซิกก็นี่
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
จะได้เฮ็ดอย่างอื่นมาขายอันนี้นี่ว่าทันแล้วง่ายดิ
เรียนส้นกันแล้วบัดนี้
เออตามกันช่วยรวยเสียลายมึงตามก้นเป็นจังไดเออได้ได้ได้
รอชวนอะไรล่ะเตายังไม่ว่างสักอันหนึ่งเลย เอาจ้า
โอ้ย บ่ได้ได้ปามได้อยู่ได้อยู่
เพราะว่าของทอดก็ยังไม่ได้ทอดเลย
ได้อยู่
ไอ้อีแม่
เอาขึ้นแม่
เออ เอาขึ้นซิกแล้วซิกแล้ว ซิกแล้วมันบ่ไปหยัง
เออ เสียวได้ไปไปเห็นเห็นกระแตมันขึ้น กระแตมันคือขึ้นค่ะเด้
แล้วเอาเข้าห้องคืออันนึงไง
โอ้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 ไอ้นี่ก็เตือนละ
โอ้ย ลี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 
โอ้โอ้
ผ่อนไฟผ่อนไฟ
โอ้ยอันนั้นก็ดักดีกับบ่ได้มาปามเอ้ย
มือมันหน่อยเนาะ นี่แม่แล้วนะสิตุ่มใส่อันนี้
มาเห็นบ่พรบ่ได้เลยได้อีแม่
ต้องเรียน อืม
ดีมันต้องรีถังบ่ลูก บ่น้ามันต้องรีนี่ดิ
เรียกว่าเธอที่ตามฉันมาทำกับข้าวใช่ไหม
นี่
ให้กำลังใจได้ไหม
ดับบ่
โอเคค่ะ
ไม่พอหรอกลูก ไม่ต้องไม่ต้องหั่นไม่ต้องหั่นกลางด้วยแม่เพราะว่าเดี๋ยวมันไปลวกแล้วมันจะหด
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีจ้า
อันนี้ก็เนื้อเนื้อเขาเอามาย่าง